เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Atelier Resleriana นะครับกันใน EP ที่เท่าไหร่วะ EP ที่ 8 นะคุณผู้ชมครับ ก็ EP นะครับเช่นเคยเราจะไปตะลุยดันกัน คราวนี้เราจะมาเพิ่มทวีความยากนะครับ ด้วยการแบบไป list ที่มันยากขึ้นนะครับ ผมจะไปเจ้าถ้ำเหมือนเดิมเจ้าเก่านะครับ แต่ว่าไปที่ list 2 Recommend Power อยู่ที่ 4,700 นะฮะ
よし、
มา
探索開始。
ลุยกันเลย ทีมก็จะเป็นทีมเดิมนะฮะ เอามาลุย แต่ความเก่งกาจก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง มาถึงก็ตีแร่ตรงนี้ก่อน โอเค ได้เป็น Emerald Grass มานะฮะ โอเค เจอกับน้องเห็ดอีกแล้ว
レスナさん。
list 2นี่ก็จะยากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าการแพ้ธาตุของ monster เนี่ยมันก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างมากนะ มันพ่นพิษใส่
大集中。
เลสนาของเราสามารถยิงได้ตาย1ตัว ขอเอา B ก่อนนะ
切り開け。行きます。
เพราะว่า turn เราเนี่ย
はい、守り神よ、
มันยิงแรงแบบนี้ยังไงล่ะ
私たちのもとへ。
ทีเดียวเก็บหมดนะครับสำหรับชาลิสเทลล่านะ โอเค
なんとかなった。
เดินทางกันต่อตรงนี้มีแร่เช่นเคย
星の導きに感謝を。採取完了。
เก็บมานะครับ ได้ Ashen Sand มานะ ไม่ได้ของ rare ไปกว่านี้ แล้วก็น้องผลึกนะครับน้องผลึกก็มา
頼もしいです、リンカさん。
น้องผลึกนี่เหมือนเวลามันตายมันจะฮิวให้เพื่อนด้วยนะฮะ
油断しないようにね。
ตอนนี้ turn ก็จะมีเห็ด B นะครับที่มันต้องได้ตีก่อน
冷静に落ち着いて。
เราก็จะตีมันก่อนมันตีเรา นี่ มันมีท่าเคาน์เตอร์พ่นพิษใส่ด้วยนะฮะ ตัดมาที่เลสนาครับ ต้องยิงตัว B ก่อน เพื่อให้ turn มันหายไป โอเค
これでは力が。
กำจัดขวากหนามไปได้1ตัว Law of the Elements ของชันเทล่านี่คือแรงมากๆนะครับ
守り神よ、
เพราะธาตุลมมัน
私たちのもとへ。
recommend อยู่นะ ใช่ไหม นี่ก่อแตกทุกตัวบอกเลยว่า stun
チャンスだよ。
กันหมดแบบนี้ขอเล็ง turn จากตัวเห็ด A แล้วก็จัดการมันเรียบร้อยฮะ
今すべきことは前に出るよ。やりましたね。
ตัดเข้าสู่ turn ของลุง
戦うのってやっぱり緊張する。
ตัวนี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนหรือตัวนี้ดีวะ ขอดูก่อน นี่ละกันนะ
俺が頭を冷やしてやろう。
โอเคมันฮิวให้เพื่อนนะครับ แต่เกาะยังแตกอยู่ติด stun ไม่แน่ใจว่าตัวที่เหลือจะตีตายหรือเปล่านะฮะ ลินก้าฟาดไปแต่ว่ามันไม่ได้แพ้ฟาดนะ
行くよ。
เสร็จแล้วครับตีแรงอยู่น่าจะตุย
巨大負けてはいられません。
เรียบร้อย จบมาอย่างไวนะครับสำหรับ wave 2ของ monster
なんとかなった。
星の導きに
เดินมาตรงนี้มีของให้เก็บนะฮะ
感謝を。採取完了。
เราได้ Honey Pot Ant มานะครับ แต่ไม่ได้ของ
なんだか
rare นะ
敵だ。
น้องแกะนะครับ เป็นบอสของถ้ำชั้นที่ 1 ใช่ไหม
ロロナ先輩は私が守ります。あれ、
บอสหรือเปล่า นี่บอสมา
これでいいのかな。
正面から叩き潰してやろう。
พร้อมกับลูกสมุนเห็ดโง่ๆอีก2ตัว
いつもより動けます。
แกะที่มากับเห็ด
でもいけるよ。
周囲を一掃します。
เล่นเห็ดบีไปก่อน
準備完了。
เจ้าแกะมันใช้ Run Up นะครับ
時は今。
ก็คือจะป้องกันเพื่อนแล้วก็มี status counter ด้วย
強そうだね。
เราก็เล็งได้แค่ไอ้แกะ
戦うのってやっぱり行くよ。
มันก็มากันอยู่ดีเห็นไหม
巨大投擲大粉砕。
ยิงไป
絶好の機会です。
どうしよう。
มันสวนกลับมา ไอเห็ดปล่อยพิษใส่ลินก้า
手加減なしです。
จังหวะนี้ชาลิเทล่าของเราท่าแรงท่าลม
強そうだね。守り神は
นี่
私たちのもとへ。
ตายหนึ่งแน่นอนอีกตัวหนึ่ง ยังไง
みんな
สตันมาตรงนี้
チャンスだよ。負けません。
มันยังติดการป้องกันจากแกะอยู่นะครับ
今すぐ指示を。
ยังตีเห็ดไม่ได้
え
โอเค
スペシャルなやつを行くぞ。
ก็เลยใช้ท่าหนึ่งไปนะ อ่ะ status หายนะครับ เอ้ย ยังไม่หายนี่หว่า
優しくはできん。
ลุงก็ได้ตีแกะไปเหมือนเดิม
この技は。
เกาะแกะแตกนะฮะ โอเค
チャンスだよ。
สตันไป
いくよ。
โลน่าฟาดเป่าไปเห็ดเดี้ยงเลยนะครับ
大したものだ。
いつもより動けます。
ถัดมาที่ลินก้านะครับ ตีไม่ติด weak นะ
周囲を一掃します。
皆さん、
แกะมันไม่แพ้การโจมตีแบบฟันดาบนะฮะ
準備時は今。油断しないようにね。
ระหว่างนี้ผมขอฮิวก่อน
今すべきことは。
ก่อนที่เราจะไปลงชั้นต่อไปขอฮิวตรงนี้ก่อน
強そうだね。
แล้วก็อันนี้ด้วย
これを使うよ。助かった。
โอเค
ありがとうございます。
อันนี้ไม่ได้ฮิวเพราะว่ากลัวแกะนะครับ
続きます。助かります。
เป็นการฮิวเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชั้นต่อไปนะครับ
ちょっと調子悪し
มันเป็นกลยุทธ์ยังไงล่ะ
かな。夢への道
ท่าแรงของเลสนาครับ
切り開く。
ไม่ตายนะฮะ
本気で
ติด burst ด้วยใช้เลยละกัน
行きます。
私には
นะครับ กับ Initiative Gem นะครับชื่อนี้อ่านยากมากๆ
守りたいものがだから邪魔しないで。
ล่อไป 7,000 นะครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่ต่อ จบไปสำหรับชั้นแรกนะครับ ลุยกันต่อชั้นที่2มาเพื่อน เดินทางกันต่อครับ ตรงนี้มีของ ถ้าไม่ตัดเข้าฉากก็อาจจะได้ของไม่แรนะครับ
これ何に使えるかな。
ได้แค่ Honey Pot Ant จริงๆด้วย ตรงนี้มี ไม่ตัดนะครับ
採取完了。
ได้ของไม่แรได้แค่เฟส
敵だ。戦闘態勢を。
ตรงนี้มี monster ค้างคาว
レスナ、下がっていてください。
頼もしいです、リンカさん。
ค้างคาวมากับเห็ด
援護します。
ของง่ายบอกเลยว่าของง่าย
体に異常が。
เราตีตัวไหนก่อนดีค้างคาว turn มาเร็วกว่านะครับ
冷静にな。
เห็ดก็แรงค้างคาวก็แรง
ちょっと怖い。
เราเอาค้างคาวก่อนนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่า turn มันมาไวกว่า
ちょっと調子悪し
แล้วก็เซราครับยิงให้ตุยไปเลย
かな。巨大投擲大粉砕。
やるじゃない。
行きます。
ส่วนเห็ดน่าจะแตกด้วยชาลิเทล่านะครับนี่
私が出ます。秘伝の技見せてあげます。
Law of the Element คือแรงมากๆนะครับ
戦うのって
ติด weak นี่คือเกาะแตก
私やっぱり緊張する。
stun เลย
前に出るよ。輝
Angel Spirit ของโรโรนาไปครับ เรียบร้อย 8,000 เดินทางกันต่อครับ
大したものだ。
なんとかなった。
เหลือเก็บอีกจุดเดียวแล้วก็น่าจะสู้บอสนะฮะ
星の導きに感謝。
ถ้าจำไม่ผิด
これ何
step มันจะประมาณนี้
に使えるかな。なんだ、
บอสเห็ดนะฮะ บอสเห็ด เหมือน EP ที่แล้วเลย
ロロナ先輩は
ที่มีเห็ดใหญ่กับเห็ดเล็ก
私が守ります。
ใช่ไหม
あれ、
นี่เลยบอสเห็ดยักษ์มาเพื่อน
気をつけてください。強そうです。
กับลูกสมุนเห็ด
気をつけねば。
turn ตัวไหนไวกว่า
戦うのって
本気で。
やっぱり緊張する。
มีเห็ดอะไรนะเห็ดซีล่ะ
容赦はしないぞ。
เห็ดซีตีเห็ดซีไปแล้วกันนะครับ ตามแผนของเรา อันนี้มันบอสยิงใส่นะฮะ
冷静に落ち着いて。よし、私の力
เอาให้ตายเป็นตัวไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
すご
นี่
い。手加減なしです。
สิ้นไปหนึ่ง และก็อันนี้ถ้าหมู่
私が出ます。守り神は
มีสตัน2ตัวแน่ๆ
私たちのもとへ。
1 2ตัดมาที่โรโรนาแต่มี
すっごいの準備できてるよ。
burst จะยิง burst หรือยิงท่าธรรมดาดีขอคิดก่อน
怖い。
冷静にな。
เฮ้ย ถ้ายิงบอสก็แรงอยู่นะ
いつでも行けるよ。
และ turn ก็เหลือยังเยอะอยู่ด้วย ขอยิงบอสละกัน นี่คือการวางแผน
これを通して。
มา นี่แหละ ถ้าของโรโรน่าจะฮิวตัวเองด้วยนะครับ ฮิวเรา
スペシャルなやつを行くぞ。
แต่ลุงของเรา
行きましょ
容赦はしないぞ。
ตีตายได้นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปยังเป็นของลุงอยู่ด้วยกับท่าเบา Cool Hand
う。
นี่
これはどう？
やりましたね。
ได้ turn ต่อนะครับ ถ้าเราใช้ท่าเบานะครับ มันจะ turn ของเรามันจะกลับมาไวขึ้น ก็คือ delay น้อยนั่นแหละ
準備完了。
โอเค เจ้าเห็ดน่าจะไม่รอด
いつもより調子よし
เซล่าครับปิดฉากไปกับเลสนา
かも。夢への道切り開く。
やるじゃないか。
ยิ่งกว่า fireball เรียบร้อยไปครับคุณผู้ชมครับ
探索終了だね。お疲れ様でした。
ของก็ประมาณนี้นะครับ ก็ของที่เราเก็บเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะ โอเค จบไปอีกหนึ่งดันนะครับ กับถ้ำที่ลิส2 EP หน้าจะทำอะไรกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับ EP นี้ก็ต้องลาไปเจอ EP หน้าครับ เจอกัน